คราวนี้พาคุณผู้ชมไปกินข้าวเหนียวลาบ
เฮ้ย
อาจจะฟังดูอ้าวก็ข้าวเหนียวลาบที่คุ้นเคยแต่ที่ไม่ปกติคือราคาและ
ก็ปกติ
อืม
รสชาติค่ะจะอยู่ที่ไหนติดตามในช่วง
ค่ะ
ตลอดกิน
ตลอดกิน
โอ้ย10 บาทอะคุณ
ราคาประหยัดราคาย่อมเยาร้านเด็ดในนครสวรรค์ค่ะ
อา อืม
นี่เลยร้านนี้ขอแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักนะคะชายพีเดลครัวค่ะ
เฮ้ย
ชายพีเดลครัวเนี่ยนะคะเป็นหนุ่ม TikToker
ครับ
เขาเนี่ยถ่ายคลิปนี้มารีวิวให้เราได้ดูกัน
อืม
ร้านนี้เป็นร้านของคุณลุงที่ใช้ชื่อร้านว่าลุงข้าวเหนียวลาบเป็นร้านรถเข็นเล็กๆแต่บอกเลยว่ารสชาติเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็มีหลากหลายเมนู
ยังไง อืม
อร่อยถูกอกถูกใจไงข้าวเหนียวของคุณลุงเนี่ยนะบอกเลยว่านุ่ม
อืม
มากๆทานกับลาบทอด
ค่ะ
หรือจะเป็นหมูทอดหมูฝอยหมูหวานเค็มร้อนๆก็ฟินสุดๆไปเลยค่ะเห็นแบบนี้นะเห็นแค่ภาพนิ่งอ่ะหรือเห็นคลิปสั้นๆเนี่ยโอ้โหเรียกว่ายั่วน้ำลายกันสุดๆไปเลยใครอยู่แถวจังหวัดนครสวรรค์หรืออยากจะไปลิ้มลองความอร่อยนะคะกำเงินไป 10 บาท
ครับ อืม
อืม
เริ่มต้นแค่10 บาทก็อิ่มอร่อยแล้วค่ะ
ครับ
คุณลุงเนี่ยจะจอดขายที่หน้าเซเว่นปากซอยวัชระจังหวัดนครสวรรค์นะคะช่วงเวลาขายคือ 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม
ครับ
แต่ถ้าใครบอกโอ้โหสนใจรสข้าวเหนียวลาบของคุณลุงเนี่ยจ้างมาออกงานได้ไหม
ค่ะ
ได้ไหม
อืม
ได้
โอ้
ให้เบอร์ไว้เลยคุณผู้ชม 0857336226 ติดต่อลุงข้าวเหนียวลาบไปออกงานได้บางคนจะจัดงานแต่งงานบุญงานบวชก็ว่ากันไป
ค่ะ ใช่ สั่งไปถวายพระอย่างงี้ก็ได้นะลงทานอะไรอย่างงี้นะง่ายดีเนาะ
สะดวกมากสะดวกมาก
มันง่ายๆมันง่ายๆจริง
ใช่อุ๊ยแล้วมันดูน่าทาน
พาไป
ๆเนาะ
อะ
โอ้10 บาทราคาประหยัดมากจริงๆแล้ว
ค่ะ
ฮี
ก็อร่อยด้วยนะคะ
ขอนะ ขอ2ห่อ
เออ
<chuckles>
ห่อเดียวไม่พอ
ไม่พออะไป